นนทกมีนิ้วเพชรแล้ว สวรรค์ต้องลุกเป็นไฟ นี่คือจุดเริ่มต้นบทใหม่ของมหาสงครามระหว่างยักษ์กับกองทัพวานร เมื่อความรักคือกลลวงไปสู่ความตาย ทศกัณฐ์จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อเปลี่ยนกรุงลงกาที่เคยถูกทิ้งร้างให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นมายังไง สนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับ กับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่ 1กำเนิดทศกัณฐ์ครับ เนิ่นนานมาแล้วในโลกมนุษย์ที่กว้างใหญ่ไพศาลมีสวรรค์นรกเทวดาและอสุรกายและก็ยังมียักษ์ร้ายอยู่ตนหนึ่งนามว่าหิรันตยักษ์บำเพ็ญตบะอยู่บนยอดเขาจักรวาลมาอย่างยาวนานจนวันหนึ่งเขาก็ได้รับพรวิเศษจากพระอิศวรให้มีฤทธิ์มหาศาลด้วยพรวิเศษข้อนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้หิรันตยักษ์เกิดความทะนงตนหมายจะใช้พลังที่ได้มาทำลายล้างโลกมนุษย์โลกสวรรค์และก็โลกใต้บาดาลให้สิ้นเมื่อคิดได้ดังนั้นหิรันตยักษ์ก็จัดการม้วนแผ่นดินทั้งสี่ทวีปมาหนีบเอาไว้ที่ใต้รักแร้แล้วก็พามันลงไปอยู่ที่เมืองใต้บาดาลเรื่องนี้เองล่ะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้พระอิศวรโกรธมากพระอิศวรจึงสั่งการให้พระนารายณ์ไปปราบหิรันตยักษ์ให้สิ้นชื่อเมื่อพระนารายณ์ได้รับภารกิจมาแล้วก็ไม่รอช้าครับเขาเดินทางลงไปยังเมืองใต้บาดาลทันทีโดยการแปลงกายเป็นพญาวราหะสุกรเผือกที่มีเขี้ยวเป็นเพชรพุ่งเข้าไปโจมตีหิรันตยักษ์อย่างรุนแรงการต่อสู้ของทั้งสองเนี่ยนะครับสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งบาดาลและไม่นานหิรันตยักษ์ก็ถูกเขี้ยวเพชรของพญาสุกรเผือกขวิดจนตายเมื่อสิ้นหิรันตยักษ์แล้วพญาวราหะก็ใช้เขี้ยวเพชรของตนเองยกแผ่นดินทั้งสี่ทวีปให้กลับขึ้นไปอยู่ที่เดิมของมันก่อนจะคืนร่างกลับเป็นพระนารายณ์สี่กรขึ้นขี่ครุฑบินกลับไปนอนหลับพักผ่อนอยู่บนพญาอนันตนาคราชณเกษียรสมุทรอย่างสบายใจต่อไป แต่ในขณะที่พระนารายณ์กำลังนอนหลับฝันดีอยู่นั้นเองล่ะครับจู่ๆก็มีดอกบัวผุดออกมาจากสะดือของพระนารายณ์และภายในดอกบัวดอกนั้นก็มีเด็กชายผิวผุดผ่องนอนหลับอยู่ด้วยพระนารายณ์จึงรีบอุ้มเอาเด็กชายพาไปหาพระอิศวรและก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสังหารหิรันตยักษ์พระอิศวรเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับที่โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้งส่วนเรื่องบุตรแห่งพระนารายณ์นั้นพระอิศวรก็จัดการส่งต่อให้พระอินทร์ให้เขานำลงไปยังโลกมนุษย์เพื่อสร้างเมืองบนชมพูทวีปขึ้นมาให้แก่เด็กชายแล้วก็แต่งตั้งให้เด็กชายผู้นั้นเป็นกษัตริย์ในสุริยวงศ์เพื่อครองแผ่นดินแห่งนั้นเป็นคนแรกพระอินทร์เนี่ยก็รับเอาบัญชานั้นมารีบขึ้นขี่ช้างเอราวัณนำขบวนเทวดาลงไปยังป่าธราวดีแล้วมอบหน้าที่เนรมิตสิ่งก่อสร้างต่างๆให้แก่พระวิษณุกรรมแล้วก็จัดหาประชาชนจากทั้งสี่ทวีปให้มาอยู่ร่วมกันในเมืองใหม่ และก็ให้ชื่อเมืองแห่งนี้ว่ากรุงศรีอยุธยาทวารวดีหรือกรุงอโยธยาซึ่งมาจากการผสมชื่อของสี่ดาบสที่ได้บำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าแถบนี้มานานนับแสนปีแล้วจากนั้นพระอินทร์ก็จัดพิธีราชาภิเษกให้แก่บุตรของพระนารายณ์แล้วเรียกขานนามของเขาว่าท้าวอโนมาตันให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินด้วยความผาสุกต่อไป กระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปจนสิ้นท้าวอโนมาตันแล้วท้าวอัชบาลโอรสของท้าวอโนมาตันก็สืบสกุลสุริยวงศ์ปกครองกรุงอโยธยาเรื่อยมา และในขณะเดียวกันนี้เองล่ะครับบนพรหมโลกท้าวสหบดีพรหมผู้เป็นใหญ่ในพรหมโลกก็กำลังจ้องมองลงมายังเกาะลังกาบนโลกมนุษย์ด้วยความเสียใจเนื่องจากเกาะลังกานั้นเคยเป็นดินแดนที่รุ่งเรืองอย่างมากแต่ภายหลังที่พญายักษ์สหมริวันหนีพระนารายณ์ไปอยู่ที่เมืองใต้บาดาลแล้วเกาะลังกาก็กลายเป็นเมืองร้างส่งผลให้ราชวงศ์ในวงพรหมต้องสูญสิ้นไปด้วยด้วยความเสียดายนี้เองล่ะครับท้าวสหบดีพรหมจึงตัดสินใจสร้างกรุงลงกาขึ้นใหม่โดยอัญเชิญพระวิษณุกรรมให้ลงมายังเขานิลกาลาศูนย์กลางของเกาะเพื่อเนรมิตปราสาทบ้านเรือนอุทยานและกำแพงกรุงลงกาขึ้นมาใหม่ให้สวยกว่าเดิมจากนั้นท้าวสหบดีพรหมก็สถาปนาโอรสของตนเองนามว่าธาดาพรหมให้เป็นท้าวจตุรพักษ์ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงลงกาต่อไปและในขณะที่ท้าวจตุรพักษ์กำลังปกครองกรุงลงกาอยู่นี้เองล่ะครับท้าวสหมริวันก็พาครอบครัวขี่บุษบกขึ้นมาเยี่ยมเยียนพร้อมกับมอบบุษบกแก้ววิเศษที่ได้รับมอบมาจากพระอิศวรให้เป็นของขวัญซึ่งบุษบกนี้นะครับมันจะไปที่ไหนก็ได้ทุกที่ตามที่ใจต้องการแต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียวที่จะต้องจำเอาไว้ให้มั่นนั่นก็คือห้ามให้หญิงม่ายขึ้นขี่มันเป็นอันขาดเพราะมันเป็นคำสาปที่จะทำให้บุษบกวิเศษเสื่อมฤทธิ์ในทันทีท้าวจตุรพักษ์ก็รับเอาไว้ด้วยความปลาบปลื้มและก็ดูแลบุษบกวิเศษนี้เป็นอย่างดีในตลอดเวลาที่เขาปกครองกรุงลงกาจนกระทั่งท้าวจตุรพักษ์สิ้นพระชนไปพญายักษ์นามว่าท้าวรัสเตียนโอรสผู้มีสี่มือของพระองค์ก็ได้ขึ้นปกครองกรุงลงกาต่อไปอย่างผาสุก และในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับบนสวรรค์อสุรพรหมหรืออสุรพักษ์ชาวสวรรค์ชั้นพรหมโลกใจพาลตนหนึ่งก็ได้บำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานจนสามารถที่จะขอพรจากพระอิศวรได้แล้วอสุรพรหมจึงเดินทางไปเข้าเฝ้ามหาเทพเพื่อขออาวุธเป็นคทาเพชรและก็พรวิเศษจากมหาเทพว่าขอให้ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้เลยซึ่งพระอิศวรก็เมตตามอบในสิ่งที่เขาขอให้เลยนะครับแต่ทว่าหลังจากที่มาลีวัคพรหมพรหมที่มีจิตใจเป็นธรรมได้ทราบถึงพรวิเศษที่อสุรพรหมได้รับเขาก็มีความกังวลใจอย่างมากเพราะอสุรพรหมนั้นมีจิตใจที่หยาบช้าอีกไม่นานเนี่ยทั้งสามโลกก็คงจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแน่ พอเมื่ออสุรพรหมจากไปแล้วมาลีวคพรหมจึงรีบไปเข้าเฝ้ารายงานความกังวลใจต่อพระอิศวรพร้อมกับแสดงความเป็นห่วงต่อท้าวอัชบาลแห่งกรุงศรีอโยธยากลัวว่าเขาจะสู้ใครไม่ได้หากมีภัยเข้ามาถึงตัวมาลีวคพรหมจึงอยากให้พระอิศวรมอบอาวุธวิเศษสักชิ้นหนึ่งให้แก่กษัตริย์องค์นี้เพื่อเอาไว้สู้กับอสุรพรหมในอนาคตซึ่งพอพระอิศวรได้ฟังแบบนั้นก็ไม่ได้นิ่งดูดายจัดการมอบพระขรรค์เพชรซึ่งได้รับพรให้ชนะคทาเพชรของอสุรพรหมให้แก่มาลีวคพรหมนำไปมอบให้แก่ท้าวอัชบาลที่โลกมนุษย์ ซึ่งท้าวอัชบาลก็รับมันไว้ด้วยความซาบซึ้งใจและเพื่อเป็นเกียรติในมิตรภาพครั้งนี้ท้าวอัชบาลจึงขอสาบานว่าจะเป็นเพื่อนกับมาลีวคพรหมไปตลอดชีวิตเลยล่ะครับ กลับมาดูที่อสุรพรหมใจพาลหลังจากที่เขาได้คทาเพชรและก็พรวิเศษมาแล้วอสุรพรหมก็เหิมเกริมนะครับใช้พลังอำนาจที่ได้มาเที่ยวไปรุกรานทั้ง3โลกตามที่คาดเอาไว้จริงๆเหล่าเทวดาและฤาษีทั้งหลายต่างก็พากันหนีตายมาขอความช่วยเหลือจากท้าวอัชบาลที่กรุงอโยธยาแน่นอนครับว่าท้าวอัชบาลเนี่ยเตรียมรับมือเอาไว้อยู่แล้วพระองค์รีบหยิบเอาพระขรรค์เพชรขึ้นขี่พิชัยราชรถรถม้า10คู่ที่รวดเร็วดั่งสายลมไปต่อกรกับอสุรพรหมในทันทีในขณะที่อสุรพรหมกำลังอาละวาดอยู่ที่เขาพระสุเมนท้าวอัชบาลก็เหาะเข้ามาขัดขวางและก็เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดขึ้นคทาเพชรเนี่ยนะครับกระทบกับพระขรรค์เพชรเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งทวีปแต่ท้ายที่สุดแล้วคทาเพชรอันทรงพลังก็หักเป็นสองท่อนและอสุรพรหมก็ถูกท้าวอัชบาลสังหารได้จนสำเร็จ ชัยชนะครั้งนี้ล่ะครับมีเหล่าเทวดามากมายลงมาโปรยดอกไม้เพื่อขอบคุณกันอย่างล้นหลามท้าวอัชบาลเนี่ยก็ทั้งดีใจและสะใจจัดการตัดเอาหัวของอสุรพรหมกลับไปเย้ยต่อที่กรุงอโยธยาพร้อมกับสาปให้อสุรพรหมเป็นวิญญาณเฝ้าสวนไปตลอดกาล และจากเรื่องราวครั้งนี้ล่ะครับคนที่พลอยได้รับคุณงามความดีไปด้วยก็คือมาลีวคพรหมเขาได้รับเชิญให้ไปเข้าเฝ้าพระอิศวรและก็ได้รับพรจากความดีที่ช่วยปราบอสูรร้ายในครั้งนี้มาลีวคพรหมจึงขอให้ตนเองมีวาจาสิทธิ์พูดสิ่งใดออกไปก็ตามมันก็จะต้องเป็นตามนั้นพระอิศวรก็ตกลงมอบพรให้ตามคำขอและก็ขนานนามให้กับมาลีวคพรหมใหม่ว่าท้าวมาลีวราชนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ในขณะที่เมืองหลายเมืองในโลกมนุษย์กำลังพบกับความสงบสุขอยู่นั่นเองล่ะครับบนสวรรค์ก็กลับเจอกับความปั่นป่วนอีกครั้งเมื่อยักษ์นามว่าท้าวตีบุรัมกษัตริย์แห่งกรุงโสรสแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างโยคีทำพิธีบวงสรวงบูชาไฟเป็นเวลา7 ปี 7 เดือนเพื่อขอพรต่อพระอิศวรพระอิศวรที่ให้ทุกอย่างแก่ผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจก็รีบเสด็จลงมาให้พรแก่ท้าวตีบุรัมว่า เขาจะมีฤทธิ์เดชยิ่งใหญ่ไม่มีใครสามารถสังหารเขาได้แม้แต่พระนารายณ์ก็ยังสังหารเขาไม่ได้ขอแค่ให้ท้าวตรีบุรัมดำรงตนอยู่ในทศพิธราชธรรมไม่หลงลืมตัวก็พอท้าวตรีบุรัมก็ตอบรับคำของมหาเทพทันทีแต่ทว่าหลังจากที่พระอิศวรจากไปแล้วท้าวตรีบุรัมกลับลืมสิ้นทุกอย่างกลายเป็นคนพาลมากๆในกามเที่ยวรุกรานไปปลุกปล้ำเหล่านางฟ้านางสวรรค์ทั้ง7ชั้นอย่างสนุกสนานพระอินทร์และเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่ได้รับความเดือดร้อนก็รีบนำเอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้องต่อพระอิศวรเช่นเคยแต่ทว่าการจะจัดการกับยักษ์ตนนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องยากครับเพราะคราวนี้เนี่ยพระนารายณ์ไม่อาจจะกำจัดเขาได้เนื่องจากพรวิเศษที่พระอิศวรเคยให้ไว้พระอิศวรจึงพยายามปรึกษากับพระพรหมและพระนารายณ์ว่าจะจัดการกับยักษ์ตนนี้ยังไงดีจนในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมหาเทพทั้ง3ก็ลงมติตัดสินใจร่วมกันสร้างมหาศาสตราวุธขึ้นมาอันได้แก่เกราะแก้วที่สร้างมาจากกำลังของพระพรหมธนูมหาโลหะโมลีจากกำลังของเขาพระสุเมนสายธนูจากกำลังของพระยาอนันตนาคราชและอาวุธชิ้นสุดท้ายก็คือพระนารายณ์ซึ่งจะต้องอวตารไปเป็นลูกศรให้พระอิศวรใช้ยิงสังหารท้าวตรีบุรัมเมื่อตระเตรียมทุกอย่างจนพร้อมแล้วพระอิศวรก็ขึ้นขี่โคเผือกนำกองทัพเทวดาลงมายังกรุงโสรสท้าวตรีบุรัมที่เห็นมหาเทพมาหาถึงที่ในชุดพร้อมรบก็ถึงกับหน้าถอดสีไปเลยนะครับแต่ท้าวตรีบุรัมก็ไม่ยอมง่ายๆครับทุกคนเขาขอสู้จนตัวตายซะดีกว่าจะยอมแพ้ท้าวตรีบุรัมจึงจัดการเข้าโจมตีมหาเทพเกิดเป็นการต่อสู้ประลองพลังกันอย่างดุเดือดบนแผ่นดินของเมืองโสรสจนกระทั่งพระอิศวรเห็นจังหวะที่เหมาะสมแล้วพระองค์ก็ยกคันธนูขึ้นพาดสายกะจะยิงลูกศรออกไปสังหารยักษ์ร้ายให้ตายทันทีแต่ทว่าพระนารายณ์ซึ่งเป็นลูกศรเนี่ยดันหลับสนิทไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะฤทธิ์ของพรวิเศษทำเอาพระอิศวรเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่ไม่สามารถยิงธนูได้และต้องมาเจอกับหายนะที่เกิดจากฤทธิ์ของตัวเองจนสุดท้ายพระอิศวรก็อดใจไม่ไหวต้องงัดไม้ตายของเขาออกมานั่นก็คือการลืมตาเบิกเนตรที่3กลางหน้าผากปล่อยไฟบรรลัยกันไปสังหารท้าวตรีบุรัมจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านไปในที่สุดเมื่อจบศึกแล้วมหาศาสตราวุธทั้ง4ชิ้นก็ถูกกระจัดกระจายไปอยู่ในที่ต่างๆเพื่อเอาไว้ให้อวตารของพระนารายณ์ได้ใช้กำจัดเหล่ามารร้ายทั้งหลายในอนาคตต่อไปส่วนพระอิศวรก็เดินทางกลับเขาพระสุเมนเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างสงบ และที่เชิงเขาพระสุเมรุนี้เองล่ะครับก็ยังมียักษ์รับใช้ตนหนึ่งที่ชื่อว่านนทกซึ่งในทุกๆวันเนี่ยนนทกจะทำหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาทุกตนที่จะมาเข้าเฝ้าพระอิศวรแต่ด้วยหน้าที่อันต่ำต้อยของนนทกนนทกจึงมักจะถูกเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำถูกตบหัวตบหน้าและก็ถอนผมมานานนับโกดปีจนนนทกกลายเป็นยักษ์หัวล้านแต่นนทกเนี่ยนะครับก็ยังอดทนทำหน้าที่ของตนเองโดยไม่ตอบโต้อะไรเลยแต่ถึงแม้ว่านนทกจะไม่ตอบโต้อะไรมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รู้สึกเจ็บปวดนนทกเนี่ยนะครับเก็บกดความโกรธความแค้นต่อเหล่าเทวดานางฟ้าเอาไว้ทุกๆวันจนถึงวันหนึ่งนนทกก็คิดขึ้นได้ว่าความอดทนเนี่ยไม่ได้ทำให้พวกเทวดาหยุดกลั่นแกล้งเขาได้เลยนนทกจึงตัดสินใจเดินทางขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขอพรตอบแทนในการทำงานอย่างหนักของตนเองโดยนนทกเนี่ยนะครับได้ขอให้ตนเองมีนิ้วเพชรที่ไม่ว่าจะชี้ผู้ใดก็ตามผู้นั้นก็จะต้องตายทันทีโดยให้เหตุผลว่านนทกจะเอาไว้ป้องกันตัวจากคนชั่วช้าที่มากลั่นแกล้งพระอิศวรที่ได้ฟังคำขอของยักษ์ล้างเท้าก็ตกใจนิดนึงแต่เมื่อทบทวนถึงคุณงามความดีของนนทกที่ตั้งใจรับใช้พระอิศวรอย่างดีมาโดยตลอดพระอิศวรจึงตัดสินใจให้พรตามที่นนทกขอไป เมื่อนนทกได้นิ้วเพชรมาแล้วเขาก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดิมและก็ยังคงโดนแกล้งเหมือนเดิมแต่รอบนี้นะครับนนทกไม่ทนอีกแล้วเขาจัดการใช้นิ้วเพชรที่เพิ่งได้มาชี้สังหารพวกเทวดาทุกตนให้ตายไปในทันทีและเมื่อนนทกได้เห็นอำนาจนิ้วเพชรของตนเองแล้วนนทกก็เริ่มทะนงตนใช้นิ้วเพชรอย่างไม่รู้จักคิดทำให้มีเทวดานางฟ้าที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับนิ้วเพชรของเขาไปอย่างมากมายและเมื่อเรื่องนี้ถูกฟ้องร้องไปถึงพระอิศวรพระอิศวรก็ไม่นิ่งดูดายครับรีบเรียกพระนารายณ์ให้ไปปราบนนทกทันทีและเพื่อจะให้ปลอดภัยจากนิ้วเพชรพระนารายณ์จึงจัดการแปลงกายเป็นนางอัปสรไปยืนดักรอนนทกที่กำลังออกอาละวาดอยู่ที่สวนบนสวรรค์ ทันทีที่นนทกได้เห็นนางอัปสรแสนสวยเขาก็ตกหลุมรักนางในทันทีที่เห็นหน้ารีบเข้าไปเกี่ยวพาราสีด้วยถ้อยคำที่หวานหยดย้อยนางอัปสรเองเนี่ยก็แกล้งทำว่ามีใจพยายามหว่านล้อมกับนนทกว่าตนเองเนี่ยเป็นนางรำจะคบหากับใครคนนั้นก็จะต้องรำเก่งและร่ายรำตามนางได้ทุกท่วงท่า ฝ่ายนนทกที่กำลังหลงสาวจนหน้ามืดก็ยินดีที่จะร่ายรำตามนางอัปสรทุกท่วงท่าไปจนกระทั่งมาถึงท่าที่เรียกว่านาคาม้วนหางท่ารำที่จะต้องจีบมือชี้เข้ามาที่ขาของตัวเองนนทกก็ร่ายรำตามไปโดยที่ไม่ทันได้คิดอะไรก่อนจะใช้นิ้วเพชรชี้เข้าที่ขาของตัวเองจนขาหักล้มลงกับพื้นจังหวะที่นนทกกำลังเจ็บปวดอยู่นี้เองล่ะครับนางอัปสรที่เขาหลงนักหลงหนาก็กลับคืนร่างเป็นพระนารายณ์ยกเท้าขึ้นมาเหยียบที่อกของนนทกเอาไว้ เมื่อยักษ์หัวล้านได้เห็นดังนั้นก็อกหักทั้งเจ็บกายและก็เจ็บใจก่อนจะตัดพ้อออกมาว่าทำไมพระนารายณ์ต้องแปลงกายมาหลอกตนด้วยทำไมไม่สู้กันซึ่งซึ่งหน้าไปเลยหรือว่าพระนารายณ์กลัวนิ้วเพชรของนนทกอย่างนั้นเหรอนนทกเนี่ยมีแค่2มือแต่พระนารายณ์มีถึง4มือถ้าจะสู้กันนนทกจะสู้ได้ยังไง เมื่อพระนารายณ์ได้ยินเช่นนั้นก็ขอท้าทายด้วยการประกาศก้องออกมาว่าชาตินี้เจ้ามีเพียงแค่2มือและต้องพ่ายแพ้เพราะเล่ห์กลของเรางั้นขอให้ชาติหน้านนทกจงลงไปเกิดใหม่เป็นยักษ์ที่มีถึง10หัว20มือเหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์เดชเกรียงไกรส่วนตนจะไปเกิดเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดามี2มือ2แขนแล้วจะตามไปสังหารนนทกให้สิ้นซากเมื่อพูดจบพระนารายณ์ก็ใช้ตรีศูลตัดหัวของนนทกจนขาดกระเด็นวิญญาณของนนทกเนี่ยนะครับก็ล่องลอยไปเกิดใหม่ในครรภ์ของนางรัชดามเหสีของท้าวรัสเตียนแห่งกรุงลงกาทันทีและเมื่อถึงกำหนดคลอดโอรสของท้าวรัสเตียนผู้นี้จึงเกิดมาเป็นยักษ์ที่มี10หน้า20มือมีฤทธิ์เดชเกรียงไกรและได้ชื่อว่าทศกัณฐ์นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานรามเกียรติ์ตอนที่1ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเข้ามาเป็น Super Thanks ให้กับพวกเราก็ได้นะครับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย